ก่อนเข้านอนในคืนนี้นะคะ แอดจะมาชวนฉลองค่ะ ให้กับน้องฮาวนะคะ หรือ How You Like That ของสาวๆ blackpink ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะมีชื่อเข้าชิงค่ะ ในรายการ MBC show Champion ด้วยนะคะ แม้ว่าสาวๆ blackpink ค่ะ จะไม่ได้ไปร่วมรายการนะคะ แต่ก็ชนะรางวัลนะคะ ได้อันดับที่หนึ่งมาครองค่ะ เป็นรางวัลนะคะ ประจำสัปดาห์นี้นะคะ ถือว่าเป็นถ้วยที่สองนะคะ ของ How You Like That เลยก็ว่าได้ค่ะ แหมก็แอบเสียดายนิดนึงนะคะ อดนะคะ เห็นสีหน้าของสาวๆนะ เวลาที่ดีใจนะคะ หลังจากที่คราวที่แล้วนะคะ ก็ได้ first win นะคะ ของรายการ อินกิกาโยไปนะคะ สาวๆก็มีอาการนะคะ แบบว่าดีใจมากๆเลยนะ ถ้าได้ไปในรายการนี้ด้วยก็คงจะดีค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ แม้ว่าจะไม่ได้ไปร่วมรายการนะคะ แต่ก็ได้รางวัลที่หนึ่งค่ะ ถือว่านะคะเป็น เอ่อ รางวัลที่หนึ่งในรายการนี้นะคะ เป็นครั้งแรกเนาะที่ได้ของรายการนี้นะคะ แล้วก็เป็นรางวัลถ้วยที่สองนะคะของ blackpink นะคะ อ่ะ แอดก็เอามาอัปเดตให้ทราบนะคะ สำหรับใครที่ถามเข้ามานะคะว่า เอ๊ะ ชนะหรือเปล่านะคะ ก็ต้องบอกว่า เอ่อ พวกเธอค่ะ ได้อันดับที่หนึ่งนะคะ จากรายการ MBC show Champion ประจำสัปดาห์นี้ค่ะ ก็เป็นกำลังใจนะคะ ให้กับสาวสาวๆ blackpink ต่อเนื่องกันไปนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นเองนะคะ ก็เอามาอัปเดตข่าวสารให้ทราบค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า